ครับสวัสดีครับพี่วันนี้มาเรียนที่ลพบุรีเลยมาเรียนเทรดสั้นนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี ใช่ครับผม
จะสอบถามนิดนึงว่าพี่มาจากไหนฮะ
ผมมาจากเซี่ยงไฮ้ครับผมบินตรงมาจากเซี่ยงไฮ้เลยครับผม
มาจากเซี่ยงไฮ้คือไปทำงานที่นั่นใช่ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
โอ้โห มาเพื่อสิ่งนี้เลยแต่ว่าจริงๆบ้านอยู่ที่ไทยอยู่ที่จังหวัดไหนฮะ
ใช่ครับสิ่งนี้เลย อยู่จังหวัดตรังครับผม
อยู่จังหวัดตรังนะปีนึงเนี่ยกลับไทยมาบ่อยไหมครับ
ครับผม ปีละครั้งครับผม
ปีละครั้งแล้วก็เหมือนบินมาเพื่อมาเรียนเลยโอ้โห
ปีละครั้งครับ ใช่ใช่ครับครั้งนี้บินมาเพื่อมาเรียน
เพื่อมาเรียนแล้วก็จะบินกลับไป
ใช่ วันที่สองครับ
วันที่สองโอ้โหสุดยอดมากแล้วทำงานอะไรเกี่ยวที่จีน
ครับผม เกี่ยวกับสอนมวยครับผมเป็นครูมวยครับครูมวยไทย
สอนมวย เป็นครูมวยโอ้โหก็อยู่ที่นั่นเลยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับผม
อ่ะสอบถามนิดนึงว่าวันนี้ที่มาเรียนเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตั้งแต่เช้าเย็นๆเนี่ย
อ่า อ่า
ผมสอนนะได้ความรู้อะไรบ้างวันนี้
อืม
อ่า
คือ เมื่อก่อนผม
อืม
ที่เข้าเทรดแต่ว่าไม่รู้การตั้งค่า
อืม ไม่รู้กันตั้งค่า
การเติมเงินอะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมล่ะพอได้มาศึกษาเรียน
เออ อ่าครับ ครับ
การเข้าออเดอร์เข้ายังไงการตั้งค่าได้ยังไงแล้วก็
ครับ
ไงดูกราฟยังไง
ดูกราฟให้มันเฉียบคม
ใช่ใช่ครับผม
เออเป็นไงแนวรับแนวต้านเป็นไง
ใช่ครับ ครับผม
ก็คือพอดูเป็นแล้วก็รู้สึกมั่นใจขึ้นไหม
มั่นใจขึ้นครับ
มั่นใจขึ้นเนาะแล้วแผนการเงินวันหนึ่งจะได้กี่บาทเนี่ยผมวางแผนให้เป็นไงบ้างเห็นไหมมันต้องวางแผนแบบนี้เลย
ใช่ครับใช่ครับ
ผมว่าก็เหมือนมวยเลยนะเหมือนซ้อมมวยเลยนะมันต้องวางแผนเนาะ
ใช่ครับต้องมีการวางแผนใช่ใช่ครับเหมือน
ถ้าไม่งั้นบอกเลยว่าแพ้นะ
เหมือนนักมวยเนี่ยต้องการชนะเขาก็ต้องวางแผนว่าต้องซ้อมยังไงใช่ไหมมีการเทรดก็เหมือนกันเล่นเท่าไหร่
ใช่ไหม เล่นเท่าไหร่
เล่นเล่นกี่ไม้
เล่นกี่โมงด้วย
ครับผม
เล่นวันนะโอเควันนี้ก็ ขอบคุณมากเลยสุดยอดมากเลยนะ
ครับผมครับ
ส่งท้ายอีกนิดนึงนะถ้าจะสักท่าหนึ่งเนี่ยต้องยังไง
ครับครับ ได้ สักท่าใช่ไหม
เออสักท่าหนึ่ง
เอาท่าไหนท่า
เอาแบบสอนที่
หมัดหมัดเท้าโคศอกหรือว่าไง
เอาเป็นหมัดเอาเป็นหมัด
หมัดเอาเป็นหมัดเอา
หมัดสอนเป็นภาษาจีน
ได้ได้โอเคได้ได้ได้ครับเอา
อ่ะมา เป็นยังไงผมต้องยังไง
คือ คือขั้นแรกคือต้องเตรียมพร้อมก่อนว่าจวนไปจวนไป
อ่า อืม
แล้วก็你好สวัสดีครับ 你好你好แล้วก็ตบ
นี่เฮา อ่า อ่า
准备这样
อย่างนี้
准备แล้ว
อ่า
这样แล้ว节奏节奏
อย่างนี้เหรอ
节奏นี่จะ
โยกเหรอ
ใช่ใช่ใช่ 节奏节奏คือเตรียมพร้อม
อ่า อ่า อ่าเดี๋ยวพอ
เตรียมพร้อม
เดี๋ยวเพิ่งต่อยผมนะ
แล้วว่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
มันแคบเกินไป
มันแคบมันแคบเลย
แคบไปเอาโยกนี่นะ
อ่า อ่า
แล้วสมมติว่าถ้าเราต่อยหมัดซ้ายก็เรียกว่าอี้ฉวนเอาอี้ฉวนตาเยี่ยมแบบนี้
โยก นี่เหรอ อย่างนี้
เนี่ยอึ๊บ
อึ๊บ
อึ๊บ
อ่า
แล้วหมัดขวาหมัดตรง
อึ๊บอ่า อ่าครับชื่อไหม
ชื่อชวน เอาอี้ฉวนตึ้งเอาชื่อชวน
นี่คือว่า ชื่อไหม
ตึ้งเอาอีอ่ะที่左右แหละอีอ่ะอีอ่ะอีอ่ะ
อ่า อีอ่าอ่า
แล้ว โยกไปอีกอีอ่ะ
อ่าโยกโยก
อีอ่ะปั๊บ
อีอ่า อ่า
แบบนี้ครับทำแบบนี้ครับ
โอ้ยสุดยอดเลยนะครับอย่างนี้ใช่ไหมอีอ่า
นี่คือการนี่คือการต่อยหมัดหมัดหนึ่งและหมัดสองครับผม
อีอ่า โอ้ยสุดยอดเลยนี่คือก็คือเป็น
ครับผม
basic ที่นักมวยต้องทำเป็น
ใช่ครับ ใช่ครับผม
โอ้ยวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยได้ความรู้มวยด้วยแล้วก็เนี่ยได้ความรู้ในด้านการเทรดด้วยโอ้โหสุดยอดเลย
ครับครับ ใช่ครับ ครับผมต้อง ขอบคุณโค้ชมากกว่า
<laughs> ครับวันนี้ข้าวอิ่มไหมวันนี้
ยิ้มครับพิมพ์ครับครับครับ
อิ่มแล้วโอเคเนาะอ่ะยังไงก็ขอให้พี่ปังๆนะแล้วก็ติดปัญหาอะไรก็ทักไลน์มาได้ตลอดนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม ได้ครับได้ครับครับครับตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับ
ครับครับ <laughs> เออบ๊ายบายมาจากเซี่ยงไฮ้
ครับ